1.9 ระดับ 460 กว่าแรงม้าครับเพื่อนครับ ไร่อ้อยทรัพย์อุดมดันทุนเต็มที่ครับ รถฟากฝั่งอีสานขุมพลัง 1.9 body 4 ประตูครับ ซึ่ง body ตรงจุดนี้นั้น ทางเจ้าของรถเองรวมถึงตัวช่างก็บอกว่ายังไม่ได้เลาะยังไม่ได้อะไรมากมายครับ มีแค่ไล่เบาส่วนของประตูฮะแล้วก็พรมต่างๆในห้องโดยสารแค่นั้นเองครับ ความแรงในจุดนี้เขาอยากจะวิ่ง 7 ต้นๆ ซึ่งถ้าเขาทำได้นั้นก็ถือว่าผ่านไปอีกหนึ่งขั้นครับ แต่รายละเอียดภาพรวมเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปติดตามรถฟากฝั่งอีสานกันดีกว่าครับ
โช้คอัพของจริงสายเซที่โช้คอัพไปให้สุดอย่าหยุดที่ความธรรมดา รถแข่งรถบ้านใจเดียวกันของดีต้องแน่นทุกจังหวะ ที่เขาจัดให้ครบงานซิ่งงานแข่งไม่เคยพลาดสักจุดช่วงล่างต้องได้ทรง
สนับสนุนรายการโดยโช้คอัพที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 โช้คอัพโช้คอัพคุณภาพที่คุณเลือกได้ มองหากันอยู่หรือเปล่าเสื้อสติกเกอร์หมวกพร้อมจำหน่ายทัก inbox นะครับ
แค่วุ้นแค่วุ้นแค่วุ้นวงการต้องบอกพิวสูงโลกแห่งความเร็วซิ่งสุดใจไม่มีใครเทียบแค่วุ้นวงการสุดยอดกระจอมมอเตอร์สปอร์ต
รู้สึก
ผมว่ามันไปได้ครับ7ต้นหวังไว้มีสัก73 74เห็นแน่นอนครับ
แรงม้าปั่นไว้เป็นไงบ้างครับดีสุด
ดีสุดปั่นไว้460ครับ
สวัสดีครับเพื่อนครับอยู่กับผมครับบก.พิวแค่หูตรงการครับวันนี้พามาเที่ยวฟากฝั่งนครราชสีมาครับสนามจอหอฮะแล้วก็พามาดูอีกหนึ่งความแรงที่ว่า 1.9 ฮะรถบ้านซึ่งผลงานน้องคนนั้นก็ไม่รู้แหละแบบไหนยังไงนาทีนี้แต่น้องบอกว่ารถเพิ่งเสร็จได้ไม่นานสถิติเวลาคาดหวังเป็นไงเดี๋ยวไปคุยกับกันแล้วเป็นอู่ไหนต้องหันมาคุยฮะ นี่ครับสวัสดีครับโอเคนั้นตัวเพื่อนอย่างเป็นทางการหน่อยครับ
ผมบูมธีรวุฒิเจริญลาภครับ
บูมธีรวุฒิ
บูม ธีรวุฒิเจริญลาภ
เจริญลาภ
ครับ
อู่ที่ไหนยังไงครับ
อู่เป็นอู่ช่างนิวดาวทศครับ
อ๋อช่างนิวดังคุณโทษ
ครับผม
ภาพรวมตัวรถจริงไหมที่เมื่อกี้เกริ่นๆไว้ว่ารถก็เพิ่งจะเสร็จได้สักพักนึงหรือยังไงแบบไหน
ใช่ครับ
รถเพิ่งจะเสร็จด้วย
ครับ
ผลงานเป็นไงบ้างอ่ะ
ไล่ไว้อยู่ประมาณสัก75ครับรถยังวิ่งไม่เต็มที่เลยครับ
อ๋อยังไม่เต็มที่แสดงว่าไปได้อีก
ครับ ครับหวังไว้สัก7ต้นครับสนามจอหอ
ถูกไหม จริงไหมเนี่ย
ครับ
ภาพรวมตัวรถสิ่งอย่างนั้นเพื่อนๆหลายคนก็คงอยากจะเห็นช่วยอธิบายให้เพื่อนฟังหน่อยไหมครับว่า 1.9 body ตรงนี้เราทำอะไรมันลงไปบ้างครับแล้วก็ภาพรวมทุกอย่างมีอะไรบ้างสำหรับ body
บอดี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ เป็น body เดิมๆแค่เลาะประตูนิดหน่อยครับ
เออฮะ
ครับ
คัสซีเป็นไงบ้างได้ตัดเลาะอะไรแบบไหนไว้หรือยังไง
คัสทรงคัสซีไม่ได้เลาะไม่ได้อะไรเลยครับ
เออฮะ
แล้วก็เป็นช่วงล่างก็เป็นโช้คคู่ครับ
เออฮะ
โช้คคู่รัดแหนบครับ
เป็นโชว์คู่รัดแหนบ
ครับผม
ช่วงล่างเป็นไงบ้างงานใครยังไงแบบไหนบอกได้ไหม
ช่วงล่างเป็นของพี่เม่นครับแต่ว่าคนเซตเป็นช่างนิวด่านขุนทดครับ
อ๋อก็เลยว่าช่วงล่างเป็นในส่วนของอะไรของทาง MSR
ครับ
ในจุดนั้นโชว์ก็เป็นพี่ว่าวโปรพัท
ครับ
แล้วก็ได้ทางตัวพี่นิวเป็นคนไล่ให้ในจุดนี้ 60ฟุตสวยยัง
ครับผม 60 ฟุตจอหอออกไว้17ครับ
มันตามเป้าไหมหรือต้องไปได้อีก
ผมว่าไปได้อีกครับ
เออ
114หวังไว้ของ14หวังไว้สักประมาณ14 15ไปปลายครับ
นี่โอ้หวังไว้ด้วยนะ
ครับ
งั้นพาพี่มาดูในส่วนของความแรงหน่อยได้ไหมให้เพื่อนได้ดูพร้อมกันความแรงและจุดนี้แน่นอน 1.9 ไม่มีตุกติกไม่มีหม่งเม็ดถูกต้องไหม
ครับผม
เออรายละเอียดเป็นยังไงบ้างบอกพี่หน่อยดิ
เป็น เครื่องก็เป็นลูก83ครับ ลูก83เครื่องซิ่งของ 1.9 เลยครับ
เออฮะ
แต่ว่าข้อยังเป็นข้อเดิมอยู่ครับ
โอ้แล้วฝาสูบนี่เราทำอะไรลงไว้บ้างไหมครับหรือว่ายังไง
ฝาสูบก็โมเต็มเลยครับ
เออฮะ
เป็นของพี่กิตครับ
กิจไหน
กิตหนองจอกครับ
โอ้นั่นเขาเรียกสายตรงอยู่แล้วงานโรงกลึงทุกสิ่งอย่างงานเทอร์โบที่เราเลือกใช้เลยครับ
ครับ เป็นของพี่เบ้นครับ
อ๋อพี่เบนซ์
ครับ
ไพศาล
ครับผม
งานอินเตอร์สวยๆนี่แหละครับ
เป็นช่างนิวหมดเลยครับ
โอ้เหรอ
ครับเก็บ
งานทั่วลงทุกสิ่งอย่างด้วย
ครับห้องเครื่อง คนเซ็ตบอดี้ทุกอย่างลงตัวเป็นช่างนิวหมดเลยครับ
เออจริงๆแล้วในส่วนของความแรง 1.9 เนี่ยรุ่นการแข่งขันเคี้ยวๆเยอะไหมสำหรับฝากฝั่งอีสาน
ก็เยอะครับ
เออ
แต่เดี๋ยวนี้คนเล่นน้อยครับ
เออ
คนเล่นน้อย
คนเล่นน้อย
ครับผม
หัวฝั่งนี้เขาวิ่งเท่าไหร่ฮะ
ก็พี่เอกเขาวิ่งอยู่772
72 อ๋อเราถึงบอกเราหวังว่าขอวิ่งสัก7ต้นถูกไหม
ครับ 72 ครับครับ
เออระบบน้ำมันทุกสิ่งอย่างคันนี้เป็นไงบ้าง
เป็นของ HYB เลยครับ
HYB ทั้งระบบ
ครับผม
ชุดปั๊มชุดหัวฉีดเป็นไงมาพูดถึงลงรายละเอียดได้ไหม
ชุดปั๊มเป็นของน้าพงศักดิ์ครับ
อ๋อเป็นน้ำพงศักดิ์เออฮะหัวฉีดก็
ครับ
รถแข่งในส่วนนั้นไป
ครับ ครับผม
เออฮะงานเกียร์งานคลัตช์ทุกสิ่งอย่างแหละครับสำหรับรถคันนี้เป็นไงบ้าง
คลัตช์เป็นของ BRC ครับ
เป็นคลัตช์ BRC
ครับ
วิ่งด้วยเกียร์อะไรครับ
เกียร์เดิมครับ
เกียร์เดิม
เกียร์เดิม
เออเอาตรงความคาดหวังณจุดนี้กับการไล่รถคันนี้มาปัญหาที่เจอมีบ้างไหม
สนามที่แล้วก็ยังไม่เห็นเวลาเป็นที่แน่นอนก็ วาล์วขาดครับ
วาล์วขาด
ครับตัวนี้เพิ่งประกอบใหม่ยังไม่ได้ลองวิ่งเลยครับ
เออ จริงปะเนี่ย
ครับไม่ได้ขึ้นไดโน่ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
เออ
ประกอบเสร็จก็มาเลย
ประกอบมาเลยบูมเอาดีๆ
ครับผม ครับ
จริงปะเนี่ย
ครับ
แล้วโดยส่วนตัวแล้วบูมเองขับเองด้วยถูกต้องไหม
ครับ
คิดว่ารถมันผิวอย่างในความรู้สึก
ผมว่ามันไปได้ครับ7ต้นวางไว้มีสัก73 74เห็นแน่นอนครับ
แรงม้าปั่นไว้เป็นไงบ้างครับดี
7ต้นหวังไว้มีสัก73 74เห็นแน่นอนครับ
แรงม้าปั่นไว้เป็นไงบ้างครับดีสุด
ดีสุดปั่นไว้460ครับ
460
ครับ
คนจูนมันใครอ่ะ
เป็นช่างดุลบ่อวินครับ
อ๋อคือแกลงรายละเอียดให้หมดเลยตรงส่วนนี้
ครับผม
นี่ไงเพื่อนนะนี่คือในส่วนของ 1.9 รถบ้านเนี่ยซึ่งเพื่อนก็ลองดูภาพรวมตัวรถอ๋ออันนี้คือ เจ้าของ
ครับเจ้าของ
ไร่อ้อยทรัพย์อุดม
ครับ
โอ้นู่นใช่ไหมเจ้าของนะยืนอยู่นู่นใช่ไหมนะ
ครับ พี่ชายครับ
ซูมให้ดูอ๋อเจ้าของยืนอยู่นู่นอ๋อโอเค
ครับ
แน่นอนความคาดหวังนะจีขอ7ต้น
ครับผม
พี่ขอดูภายในหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
เดี๋ยวบูมพาพี่ดูภายในหน่อยนะครับเป็นไงบ้างภายในนี่คือแน่นอนที่บูมบอกเอาแค่ไล่เบาตามในส่วนนี้
ครับผม
ก็อย่างนี้นะเพื่อนๆนะลองดูฮะคอนโซลทุกสิ่งอย่างมีกล่องเบาะคู่แต่ประตูที่บอก ใช่ปะ
ครับ
ล็อกกันเบาๆอย่างนี้เลย
ครับผม
นี่ประตูไฟเบอร์หรือประตูเดิมล้อ
ประตูเดิมครับ
อ๋อนี่ประตูเดิมล้อ
ครับ
ออกไปกี่โลวะ เยอะไหม
ผมว่าเยอะอยู่นะครับ
รุ่นนี้ช่างไหม
รุ่นนี้ไม่ช่างครับ
ไม่ช่างด้วย
ครับ
เหรอเพราะต่างจังหวัดไม่ได้มีแต่ช่าง
ครับ ไม่มีครับ
นี่ฮะเพื่อนนะลองดูฮะนี่คือในส่วนของรถบ้าน 1.9 ภายในอย่างที่เห็นด้านในก็เบาะเบิร์ก็อย่างที่เห็นเลยประมาณนี้เลยโล่งๆเตียงกันเลย
ครับผม
หลังคา ผมออกหมดแล้ว
ครับ
แบตก็วางท้าย
ครับ
ตามนี้แล้วนี่คือใครนี่คือใคร
อันนี้เป็นของช่างนิวเลยครับ
อ่าฮะ ว้าดูฮะอ๋อเราก็อยู่ด้านนี้
ครับ
ไร่อ้อยทรัพย์อุดมแล้วก็ช่างบูมคือตัวเรา
ครับ
พี่อยากให้เราฝากหน่อยกับรถแข่งในส่วนของภาคอีสานหลายคนที่อยู่แต่ภาคกลางไม่ค่อยได้ข้ามมาฝั่งนี้
อ๋อ ครับ
อยากให้เชิญชวนมาวิ่งฝั่งนี้หน่อยเป็นยังไงบ้าง
ผมอยากให้พี่ๆเพื่อนๆมาเล่นกันเยอะๆครับสนุกสนานกัน ในโคราชบ้านเราก็ไม่ค่อยมี คนเข้าค่อยมานะพี่ครับอยากให้มา
นี่เขินกล้องไหมเนี่ย
ครับผม
ใช่เหรอก็อยากให้เพื่อนมาวิ่งกันเยอะ
ครับ ครับอยากมา
ช่องทางติดต่อหน่อยเพื่อนเบรกอยากปรึกษาหน่อยการทำรถทุกสิ่งอย่างเป็นไงบ้างครับ
ก็ผมว่าก็ลงตัวแล้วครับ ลงตัว
อะไรนะ
ผมว่าก็ลงตัวแล้วครับ
ช่องทางเขาอยากจะปรึกษาหน่อย
อ๋อ Facebook ก็ธีรวุฒิเจริญลาภเลยครับ
ธีรวุฒิเจริญลาภภาษาไทย
ครับ ครับ
เบอร์โทรเหรอครับ
เบอร์โทร 0654428339 ครับ
ตามนั้นเลยเนาะ
ครับผม
นี่เพื่อนนะพามาดูแบบชิวๆครับกับผลงาน 1.9 ซึ่งเขาหวังไว้7ต้น แต่จะออกรูปไหนวันนี้ทำได้ปะ หรือว่าไง
ผมว่าถ้าฝนไม่ตกเห็นแน่นอนครับ
ถ้าบอกตกเย็นแน่นอน <laughs> โอเคเทปนี้ฮะเพื่อนๆนะคอมเมนต์สุภาพทุกอย่างเองสวัสดีครับโอ้นี่เขาทำอะไรกันเนี่ยเจเจเขาปิกนิกกันเหรอ
ครับสวัสดีครับ <laughs> ครับผม
<laughs> ดีเจ้าของรถอยู่นี่
Are you ready?